อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในซุ้มครับตอนเย็นๆเนาะ อันนี้ลูกเจ้าแดงไรเฟิลนะครับ วันนี้ก็เพิ่งนวมไก่กันเสร็จไปหลายตัวเลย ตัวนี้ก็ได้นวมมาแล้วตัวนี้พม่าตีเชิงครับ แล้วก็เจ้าดำตัวนี้ก็เพิ่งเช็คไปวันนี้นะครับ แล้วก็ขาวตัวนี้ก็เพิ่งเช็คไป อันนี้ก็พม่าตีเชิงเหมือนกัน ส่วนเจ้านี่ฟ้าไทยครับ เขาชื่อฟ้าไทยเนาะเจ้าตัวนี้ แล้วก็นี้เป็นจุกพ่อเล้าครับจุกพ่อเล้า อันนี้ตัวพ่อเล้านะลูกถ่ายนะครับจ่ายลูกมา ปากไวถี่คมนะครับ อันนี้ตัวลูกสนจัด ก้อยบวมครับ ตัวนี้เก่งครับตัวนี้ แล้วก็อันนู้นเป็นพ่อเล้าง่อนเดือยใหญ่ครับ พ่อตัวนี้เจ้าตัวพ่อเล้าง่อนเดือยใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนก็ลองดูนะครับอันนี้เดือยใหญ่นะครับเดือยใหญ่ อันนี้ลูกง่อนครับอันนี้ก็ง่อนเหมือนกัน อันนี้แม่ไก่ อยากมาลองฝีมือกันครับ ก็เลยได้หน้าแหกกันไปทั้งคู่ อันนี้ลูกง่อนเดือยใหญ่ครับ ตัวนี้สวยครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในซุ้มครับนานละไม่ได้มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้แม่สายแจ้ครับ อันนี้ลูกไก่ได้แต่ตัวผู้ล้วนๆนะฝีมือล้วนๆนะครับ อันนี้ก็ไล่ทับแม่ไก่กันนะครับ ส่วนอันนี้ สองตัวนี้ก็จะเป็นเขียวบวกง่อนนะครับ เขียวบวกง่อน บวกจุก พวกนี้เป็นพวกรวมสายเลือดนะครับ เอาละ ก็บรรยากาศซุ้มก็มีประมาณนี้ ตัวนี้สวยนะตัวนี้ เมื่อกี้ลองเตะดูแล้วคู่ต่อสู้ไม่สู้ เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆ อันนี้ก็ยังมีอีกอันนี้ก็จุกบวกง่อนครับพวกนี้ง่อน25นะครับ เป็นซุ้มเล็กๆครับ อันนี้พ่อเรามาล่อยาวครับ อยู่ฝั่งนี้ปล่อยนะครับปล่อย เพราะว่า พื้นที่แคบแต่ว่าไก่ปล่อยด้วยกันได้ อันนี้ชุดนี้ลูกจุก ลูกจุกบวกแข้งพิษพวกนี้พวกรวมสายเลือดนะครับ นี่อันนี้แข้งพิษเลือดชิดนี่ เจ้าตัวนี้แข้งพิษเลือดชิดนะครับ อันนี้ลูกง่อนบวกม้าลอยาวนะครับ อ้าว แล้ว สองตัวสวยๆหายไปไหนเนี่ย อ๋อน่าจะขึ้นนอนไปละ อ่ะไม่เป็นไร ก็เป็นบรรยากาศซุ้มเล็กๆครับ ก็ไก่มีอยู่ประมาณน่าจะ30ตัว โดยประมาณนะครับ30ตัว ก็ มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่ตัวผู้ครับคัดไว้แต่ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียก็มีแค่ไม่กี่ตัว ลูกไก่ก็มีไม่เท่าไหร่ละ โอเคครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้นะครับอันนี้บรรยากาศ ไก่ชนนะครับไก่ชนเฉยๆนะครับ